อธิบายหมอตุ๋ยเป็นพิธีกรสักรายการนี้
ตรงนั้นก็ว่า50 บาท
อันนี้ที่อะไรครับ
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าทำอะไรครับ
แต่ว่าคือ
ทำเหล้าขาย
เขาจะรับสินค้าจากแหล่งผลิตที่เขาทอแล้วก็เอามาขายที่นี่
ครับผม
ราคาก็จะแพงกว่าแหล่งผลิตนิดหน่อย
ครับ
ก็มีส่วนมากจะเป็นผ้าไหมแล้วก็เครื่องประดับต่างๆดูสิคะ เชิญดูค่ะ
นะครับ เชิญดูเลยนะครับ ร้านที่เขามาขาย
หันหน้ามานี่ หนึ่งสองสาม
นี่ร้านอะไรครับหมอต่อครับ
ร้านเป็นร้านขายเหล้าขาย ยามขาย
ยามครับผม อะไรเขาเรียกอะไรนี่กระตกติเขาเรียกยัง
ขอรอดตัวเนี่ยมันว่าเอิ้นเขาเอิ้น
เป็นยังเนี่ย มักตง
กระดิ่ง
เอาไว้สำหรับอะไรไว้เห็นยังไว้โอ้ให้หอยเงี้ยนให้มันเป็นอะไรให้มีอะไร ให้มันเป็นยัง
มาแล้วก็ห้อยผักสู่บ้าน
ให้เป็นสิริมงคล
ให้พูดว่าให้เสียงมันดังมันบอก
บวงเห็ดยังหมอต่อ
บวงกินน้ำจ้ะ
โอ้ โอ้
แต่ว่าตักแกง
ไม่ตู้เฮ็ดเองไหมนี่
แม่นะวันนี้ปอกผู้เดียวมาใจให้
เฮ็ดให้เบิ่งได้ไหม
ช่วยคนนี้ดูสร้างมันลอย
ท่านเขาไปดูศิลปะ
แล้วพี่ติ๊กเนาะของเราไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ
ไม่ลายเราไม่เป็นอย่างนี้
ไม่ผ้าก็ไม่ใช่แบบนี้เนาะ
ใช่หรือเปล่านี่ไม่สามารถยืนยันได้นะ
ยกมือยกมือ
มานี่มานี่ ลูกไส้ไหม
เอาเลยครับ
นี่เป็นเด็ก อันนี้ก็เป็นคน สาธารณประชาชนลาวนะครับ
เสื้อใหม่เสื้อใหม่ยังมีกลิ่นลาวอยู่
200 บาทนะครับตัวเองก็กินลาวก็พอๆกันนะครับ
แม่ยิงลาวแม่ยิงลาวรถจนาแม่ยิงลาวแดง
ลาวแดงลาวแดงนี่ถูกจับนะ
พี่จอด ถ่ายรูปถ่ายรูป
ต้องเอาแบบธรรมชาติ
สามีด้วยนะ
ก็ธรรมชาติอยู่ด้วยแหละ
นี่ครับเข้ากับนี่ไหมครับ
เข้ามากเลยเข้ามากเลย
สามีเป็นเขมร
ไม่ละอีก ใส่เสื้อใหม่แล้วนะครับ
ไปดูก็ได้นะ คาใจใช่ไหม
ไม่เหมือน
คาใจมากเลย
พาไปดูสิ
ครับต้องจ่าย
ต้องลดเพราะว่าน้องบอกพี่ลดอีกต้องลดอีก
ลดอีกเขาต่อ
บอก
บอกผิดบอกผิดบอกว่าถือ
บอกว่าเถอะ
กลับมาก็ไม่ได้แล้วนี่
ไม่ใช่เป็นความผิดของคนซื้อเหรอ
ที่เอาผู้ละสองอันมันบอก เราไล่แต่อันเดียวนำข้าเจ้ามาสู้คนเลย
ไม่คนอื่นเขาก็คิดถูกอยู่
จอดจอด
สีขาว
กำลังถ่ายน้อง
ต่อไปย่าน
แต่ของพี่เนี่ยพี่พูดกับพวกพี่เขาอยู่ว่าของพี่7,500ใช่ไหม ต้องลดไม่เพราะหนูคิดผิดหนูต้องลดให้พี่เอง
ยืนเยอะบังกันไหมล่ะเยอะไอ้น้องนี่ไหม
ตรงนี้มาโชว์ตัวหน่อยเป็นไรหน้าอายเหรอหน้าเป็นสิวดิ
เอาผมไปหรือแม่ เขาจะเหมือฝากร้านนะ
ทำไมมันมืดมืดล่ะพี่ติ๊ก
เดี๋ยวถ่ายให้ มาจ่ายค่าใครเลยหลายรอบแล้วดิ
โอ้ยเนาะ
อ๋อโอเค
ต้องให้ค่าดนตรี
เอาดูต้องได้
เราเป็นคนตบมือ ไปกินเหล้าชิมเหล้าของแม่วันไหนหัวเราะ ก่อนเราไปนะเราไม่ได้ก่อนนะ มาแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าทริปนี้มาจากขอนแก่น ชอบเด็กดอยนี่ก็ได้ ชอบ มาพี่อ่ะ ก็นี่ไงเจ้าจะเอาไว้ทำไม
ปกติเขาจะนอนนะครับแต่ตอนนี้เขาไม่นอน มียาไม่รู้หันหน้ามาดิหมอตุ๋ย หันหน้ามาหันหน้ามากำลังจะถ่ายเลยจะไปสัมภาษณ์อ่ะได้ความรู้อะไร
พี่ติ๊กมาดูสิพี่ติ๊กเข้ามาเลย โอ้ได้ความรู้เยอะมากเลยนะพี่ติ๊ก
เหรอ เดี๋ยวจะให้พูดลงวิดีโอด้วย
เราจะได้รู้ว่าตรงไหนที่มี
เหรอ
น้ำวนนะพี่ติ๊ก แสดงว่าตรงนั้นน่ะ
เหรอ
ตรงไหนที่มีน้ำวนแสดงว่าตรงนั้นน่ะมีหินอย่าเข้าไปเพราะว่าจะทำให้เรือเสียหายได้
อ๋อ อ๋อเหรอ อืม
แล้วก็ ตรงข้างไอ้ที่เราเคยเห็นเมื่อกี้อ่ะไอ้ที่ยอดๆอย่างเงี้ยก็คือทำด้วยปูนซีเมนต์นั่นแหละ
อ่า อ่ารู้
เป็นที่วัดระดับของน้ำว่าถ้ามันลึกมากมันน้ำมันลึกขึ้นมามากเงี้ย
เออ
ก็ให้ระวังว่าอย่าให้เข้าไป
ยังอยู่ตรงไหนกับตรง
แล้ว ตรงตัวนั้นถ้าฝั่งนี้นะเขาจะใช้สัญลักษณ์สีแดงถ้าฝั่งเขาจะใช้สัญลักษณ์สีน้ำเงิน
อ่า อ๋อเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรนะลืมแล้ว
เพราะว่าบ่ให้เรือไปตรงนั้นนะบ่ให้ไปตรงนั้นให้มันไปตรงนี้
ให้เป็นตรงนี้
เอาทำไมไม่ทาสีเดียวกันอ่ะ
พี่ติ๊กดูนี่มันสีน้ำเงิน
มันจะถ้าที่เดียวเขาจะบู๊มันจะเป็นอยู่กำซ้ายกำขวา
มันซ้าย
อ๋ออันนี้ฝั่งไทยสีน้ำเงินถ้าฝั่งลาวสีแดงเหรอ
โบเมนฝั่งซ้ายฝั่งขวา
บ่ฝั่งไทยสีแดง
โอ้เจอเหรอ
ฝั่งไทยสีแดง
อ๋อ
นี่สีน้ำเงินเห็นไหมพี่ติ๊กดูพี่ติ๊กโพสไปโพสไป
อ๋อ อ๋อ นี่เหรอ
ใช่อันนี้สีน้ำเงิน
อ๋อนี่อันนี้ฝั่งไทยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ
ฝั่งลาว
เพราะฝั่งลา
ฝั่งลาว
วจะเป็นสีน้ำเงิน
ฝั่งไทยสีแดง
ฝั่งไทยเป็นสีแดง
ตรงนั้น
อ๋อ
แต่มันเป็นดินลาวแต่ว่า
แต่ว่า
ถ้าจะไปทางเวียงจันทน์เนาะมันก็จะเป็นฝั่งไทยแล้วนะเป็น พอเวียงจันทน์มันอยู่ฝั่งนี้ ถ้าจะขึ้นไปทางเหนือหรือเชียงของกันทางฝั่งนั้น
แล้วพี่เขาบอกว่าจากพี่ติ๊กจากจุดที่เราแวะซื้อของวันอาทิตย์น่ะ ของวันอาทิตย์น่ะ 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 ถ้าไป
อ่า
นั่งเรือไป อะไรนะพี่เชียง
เชียงของ
ของใช้เวลา 2 วัน
เรื่องของ ไม่
2 คืน
อ่า
ไอ้สองวันไม่ใช่ 2 คืน
ต้องวัน
อืม
นั่งรถโดยเรือ
เอาการขับเรือเนี่ยอะไรสำคัญที่สุดในการที่จะดูร่องน้ำเนี่ยว่าเราควรจะไปตรงไหนไปตรงไหน
มันเป็นการที่เคยที่ว่าเขาจำไว้เวลานั้นลำรถเนี่ยนั้นรถลงแล้วเขาจะรู้ว่าตรงใดตรงนั้นมันมีหินอะไรขึ้นเนี่ยแล้วเขาเห็นเนาะเขาเห็นหินอยู่นั้นแล้วเวลาน้ำขึ้นมาเราจะความทรงจำของเขาน่ะ
ความทรงจำเป็นหลักด้วยการขับ
เอาการจำ
แต่มันไม่ค่อยมีคลื่นเนาะมันไม่ใช่ทะเล
มัน หมอนองสลบสลายเลยครับ
จะได้รู้ว่าอันนี้มันเป็นฝั่งของไทยนะ แต่อันนี้มันเป็นของลาวก็จริงแต่ว่ามันจะติดไทยมากกว่านะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งของลาว
อ่า
แล้วก็อีกอย่างจะได้รู้ว่าถ้าระดับน้ำมันขึ้นจะได้รู้ว่าตรงเนี้ย ตอนที่น้ำมันขึ้นจะได้รู้ว่าเออห้ามเข้าไปนะ เพราะมันใกล้
แต่เดี๋ยวเอามือจิ้มจิ้มดูก่อนว่าแก้แข็งป่ะ
แล้วอย่างเงี้ยแล้วแกก็บอกว่า ถ้าน้ำที่เรามองเห็นมันเป็นน้ำวนอ่ะ แสดงว่าตรงบริเวณนั้นอ่ะ มันมีหินอย่าเข้าไป
มีหิน
ได้ความรู้มากเลยครับ
ไม่ค่อยได้หรอกค่ะละเกือบหลับแล้วเหมือนกัน
ปืนเกือบตายแล้วนะเขาพูดแล้วรู้เรื่องเขา
ฝืนเกือบตาย
เพราะฉะนั้นเราเวลาเราเดินทางกลับนะครับขอให้พูดการเดินเรือนะครับเขาจะไม่นอน <laughs>
อ้าว
นี่คือหมอต่อนั่งหน้านะครับ
นั่งหน้านั่งหน้าจะได้บ่วินบ่วิน
ปกติผม ไม่วิ่ง เนี่ยสมาชิกเราที่นั่งในรถ
มีติ๊กจะว่าจะมีผัวไทยมาเอาผัวลาว มีติ๊กจะว่าจะมีผัวไทยมาเอาผัวลาว มีติ๊กจะว่าจะมีผัวไทยมาเอาผัวลาว
สนามบินหลวงพระบางนะครับเรามาส่งหมอหลวง เพื่อขึ้นเครื่องบินกลับ เวียงจันทร์เพื่อจะกลับประเทศไทยแกกลับก่อน เพราะแกมีธุระแกต้องไปสอบ พอแกไปเรียนหมอเฉพาะทางครับ ไปสอบ นะ มีชาวญี่ปุ่นอยู่ข้างๆครับ
ชัดชัดชัด อาหารไทยไทยฝรั่งแล้วก็มาไทย20 บาท20 บาท ไปเปิด ถ้วยละ เออเริ่มโต๊ะ มานั่งกินอยู่กับไอ้ ชาวญี่ปุ่น โอ้เปิดร้านนี้ญี่ปุ่นกินหลายขนาด ผู้ละเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ทันเอา
ที่เราพักนี่ครับชื่อ มานิพรมานิพรนี่ นะฮะ สภาพโรงแรม ตอนกลางคืนนี้ตอนนี้เราผมกับหมอต่อ ได้ไปดูละครการแสดงมาที่โรงละครแห่งชาติตอนนี้จะเข้าไปในโรงแรมนะนี่ก็สภาพโรงแรม สภาพห้องก็โอเคใช้ได้ครับ
มันแซ่บอยู่
มันแซ่บอยู่
ก็สิกินปอเปี๊ยะด้วย
อ๋อครับผมมื้อนี้วันที่อะไรนี่เหรอ
เฮ้ยปอเปี๊ยะวันนี้วันที่8เอ้ยปอเปี๊ยะอาจสิบ่กินก็ได้เพราะว่ามันขึ้นเบียร์นายแล้ว
วันนี้ ไม่ได้แล้วเสียแล้วติเตะปอเปียหมดถาดเลย
เตะปอเปี๊ยะถาดนึงเลยเมื่อกี้
วันที่ 8 เป็นวันอังคารที่ 8 มีนา
ครับผม
เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่เมืองเวียงจันทน์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรากินอาหารเช้าเสร็จ
ไม่ใช่เวียงจันทน์ครับหลวงพระบาง
เมืองหลวงพระบางขอโทษใจมันไปที่นู่นแล้ว เดี๋ยวเราออกจากหลวงพระบางเสร็จแล้วก็จะ go home Thailand
ครับผม
ตอนนี้
เวลาเท่าไหร่
6:30นะแต่คิดว่าไปถึงหนองคายประมาณ6 โมงเย็นก็จะใช้เวลา
อันนี้ใช่ร้านอาหารเดิมที่มาทานไหมครับเนี่ย
จะมีข้าวเปียกอาหารเดิมอันนี้เปียกทอดข้าวปูเหมือนเดิมเดี๋ยวรอข้าวเปียกนึกว่าก๋วยจั๊บบ้านเรา
หมอต่อกำลังซื้อของไปฝากครับ
ฝากให้โรงพยาบาล
ครับฝากให้โรงพยาบาล
อันแดงๆนี่อันนี้ยังก็มาเร่ง
อันนี้เขือเทศ
เขือเทศเขือเทศ ซ่อนถุงเลยนะมัน
ถ้าโรงพยาบาลได้กินก็คัก
บักโรงพยาบาลได้กิน
บักไทย
ไข่แผ่น
ไข่แผ่น กี่ไข่น้ำตากแห้งแล้วครับ
กี่ไข่น้ำตากแห้งมาใส่ถั่วงาแล้วก็ใส่ เกลือเคี่ย
เก็บไปได้กินน้ำ
ก็ว่าเอาซ่อนนั่นแล้วกัน
เป็นไงพี่กุ๊กสบายดีไหมครับวันนี้
สบายดีค่ะ
วันนี้จะได้กลับบ้านแล้ว
ได้กลับเลย
ครับผม เป็นไงครับวันนี้สบายดีไหมครับ
สบายดี
ไม่ได้บอกให้ยิ้มนะ
ปากหายป่ะพี่ไต้
เป็นไงครับวันนี้เป็นไงครับจะได้กลับบ้านแล้วครับ
วันนี้
ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะสนุกสนาน
ยิ้มยังก็เห็นยิ้ม
วันนี้
หมดไปกี่แสนเมื่อคืนหมดไปกี่แสน
โอ้เมื่อคืนนี้
หลายแสนหลาย
ไม่รู้กี่ล้านกี่แสนเลยกระนำลูกเดียวเลย ได้กระเป๋าใหม่หนึ่งใบ
กระเป๋ายังคะ
กระเป๋า
กาแฟ
ก็ได้ของ
ของใครเอาไปก่อน
นี่ได้กระเป๋าใหม่หนึ่งใบ
หมอต่อ
นี่ครับโอ้กระเป๋าราคาเท่าไหร่ครับนั่นน่ะ
ต้องบอกว่าไม่ขมเนี่ยหนูยังขม
คิดเป็นเงินไทย50 บาทนะครับ ไม่ใช่50 กีบนะครับ
กาแฟหมอต่อ
นี่คือสมาชิกเราครับวันนี้จะได้กลับบ้านแล้วนะครับเป็นไงครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจมากใช่ไหมครับ จะได้เห็นคนที่บ้านแล้วนะใช่ไหมครับ จากกันมานานทำไมไม่เอามาด้วยครับ
อ๋อเขามาไม่ได้ค่ะแต่งเลยแต่งหน้าเลย
ติด
แต่งหน้าแต่งหน้าไม่ทันค่ะตื่นสาย
อ๋อแล้วครับ
ตอนแรกเขาบอกว่า6 โมงครึ่งหนูก็ตื่น6 โมงแต่ทีนี้เปลี่ยนเวลาก็ไม่บอกกัน
บอกค่ะจริงๆจะบอกแต่เขาไปบอกห้องผิดไปเคาะผิดห้อง
อันนี้ขนาดแต่งหน้าไม่เต็มที่ใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้ยังสวยไม่พอ
เป็นไงครับกินอะไรอยู่ครับเนี่ย
อิ่มอร่อยทุกมื้อ
อร่อยไหมครับ
จำถาม
จำชื่อไม่ได้ค่ะ
เขาเรียกอะไรครับ ถ้าเป็นยาพิษก็กินเหรอครับทำไมใจง่าย
ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะพี่
คนนี้ต้องกินเยอะๆหน่อยครับเผื่อมันออกนะครับ
ให้อาหารยอดยากให้อาหารยอดยากข้างทาง
ครับเมื่อวานไปช้อปปิ้งครับ
สนุกดี
เสียเงินไปกี่แสนกี่ล้าน
เป็น2 ล้าน
โอ้โห
3 ล้าน
ช้อปปิ้งเป็นล้าน
เป็นล้าน
เป็นไงครับกำลังทานอะไรครับ
อะไรนะโซ่โซ่นี่แหละ
เหรอโซ่เอาโซ่ทำไมมันกินได้ล่ะโซ่
มันอร่อยอยากกลับมากินอีกนะเนี่ย
เรากินโซ่ที่นี่แล้วกลับไปกินโซ่ที่บ้านนะครับ เป็นไงครับจะได้กลับบ้านแล้วครับ ผมกำลังถ่ายรูปนะครับถอดแว่นได้ก็ได้นะครับ เป็นไงครับ สำหรับ ดีใจได้กลับบ้านแล้ว
แต่ก็อยากกลับมาอีก
3 ถุง 200
เมื่อไหร่มาบอกนะครับ ชาวคณะเราจะได้หลีกเลี่ยง
อันนี้
เป็นไงครับ
อาจจะหนา
จะได้กลับบ้านแล้วครับ ดีใจมากครับ จะได้เจอคนที่บ้านนะครับ อ๋อเอาแสดงว่าเอาใจมาครึ่งเดียวใช่ไหมครับ ทำไมไม่เอาเขาเข้ามาด้วยครับ ทำไมไม่เอาเข้ามาด้วยครับ เขาติดเดินแบบเหรอครับ เป็นไงครับจะได้กลับบ้านแล้วครับ คุณมดครับ
ยังไม่อยากกลับค่ะ
เหรอ แต่คิดว่าจะเป็นสมาชิกทัวร์ของเราต่อไปอีกเฟส2ไหมครับ
อ๋อถ้าเต็มใจก็ยินดีค่ะ
นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับไม่เต็มใจครับ แค่นี้เราก็ฝืนใจมามากแล้วครับ ขอบคุณนะครับผู้เล่น
ขอบคุณที่จริงใจ
ผู้เล่นครับ
ขอบคุณความจริงใจ
ไม่ครับเป็นคนที่สนุกสนานมากครับยิ้มแย้มแจ่มใสอนาคตต้องรุ่งแน่เลยอ่ะ
ขอบคุณ
รุ่งริ่งนะครับ เดี๋ยว
เป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจท่องเที่ยว เขามาคุยว่า เราเป็นมาจากบริษัททัวร์ไหนที่ว่ามาเป็นคณะใหญ่ๆแบบนี้ เขานึกว่า เรามาเป็นบริษัททัวร์ถ้าเป็นบริษัททัวร์แล้วต้องมีไกด์ มีไกด์เป็นคนลาวนำเที่ยว
แม่ครับอ๋อไม่ใช่ คุณป้าครับเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะ
ลูกสาวอยู่ในโอวาทตลอดไหมครับ
นอกมั่งไหนมั่งค่ะ
นะครับ ไอ้คุณแม่บางวันทำไมเห็นใส่แว่นครับ
อะไรนะคะ
บางวันทำไมเห็นใส่แว่นวันนี้
ดูไกลไม่ค่อยจะเห็นค่ะไม่ค่อยชัดค่ะ
ไม่เหมือนลูกสาวนะใส่ถอด ขอสัมภาษณ์ ดาราหมอนทองหน่อยครับ หมอนทองทุเรียนหมอนทองนะ
อยากเป็นกิน
นี่แหละครับชุดที่จะขึ้นรับขึ้นวิธีรับ
เอ้าจักแล้วหนาวไหม
เดี๋ยวเจอกันพี่ติ๊กในรถ
โอเคครับ
โอ้ยไม่เอา
มันบอกให้เรา
มาที่นี่ก็เลยตอนมันมา300 300ก็ว่าเอา แต่สู้ๆต่อไหร่ค่ะต่อ230เจอรุ่นเก่ากึกเลย ทีนี้ก็เลยได้250แล้วก็ได้กำไร
วันนี้ใส่เครื่อง
ไม่เป็นไรหรอกครับซื้อแพงเท่าไหร่แต่ก็ได้กำไร ไม่ขาดทุน
เชียงใหม่ตอนมาซื้อมัน
แซ่บไหมครับคุณปริชาติเงยหน้าหน่อยครับ
เหลือโจ๊กอีกสาม
ข้าวเปียก ข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวอันนี้ของใคร
ข้าวต้นเดี๋ยววันนั้น
ไม่ มาเอามา
บ่ทันทายดอก
เว้ย
<laughs> ตัวกันลายวะติ
บอกจะขายให้เขามายัดเยียดจะให้ซื้อให้ได้ เมียบอกว่าให้ซื้อมันขมว่าท่านว่าก็ไม่ได้มันขม ก็เลยไม่รู้ว่าจะซื้อหรือเปล่า
น่าจิตกำลังกินปาเต้ <laughs> ปาเต้ยางเล็ดอร่อย
จอดนะ โอ้แกทำไมมานี่จอดเอาไหม
พี่อ้อปาเต้แซ่บบ่ แข็งดีแม่นบ่
แข็งเล็กน้อย
อย่าให้มันม่มขึ้นนี่เด้อเอ้ยมื้อเช้านี่เด้อเพราะว่าซ้ำนี่ซ้ำนี่มันก็แข็งบ่แห้งแล้ว
บ่กล้าเอาหมูใส่ปากเลย
<laughs>
เนาะ